เรื่องย่อละคร อกธรณี รถสามล้อถีบที่ชายหนุ่มชาวกรุง ลอยกำลังนั่ง ผ่านโบสถ์พราหมณ์และหอพระอิศวรมาถึงตลาดท่าม้า และเบรกหยุดลงทันที ทันใดนั้นกำไลที่กำลังรำนำหัวขบวน ได้เจอกับลอย ด้วยความดีใจเธอทิ้งขบวนมาหาเขา และบอกว่าลอยมาได้เวลาดอกนุ่นบานพอดี คำพูดนั้นดึงให้ภาพในอดีตหวนกลับมาสู่ลอย คืนดอกนุ่นบานมีความหมายกับเขายิ่งนัก ย้อนกลับไปในวัยเด็ก ลอย บุญลือ เด็กชายผู้ไม่มีพ่อแม่ อาศัยอยู่กับย่าจัน ลอยเป็นคนขี้เกียจเรียน แต่ย่าก็ไม่ได้ให้เลิกเรียน ในชีวิตรั้วโรงเรียนลอย เป็นไม้เบื่อไม้เมากับหัวโจกลูกนายอำเภอ ถวิลวิทยพันธ์ และลูกไล่สองคนชื่อสมพงษ์กับเอียดอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง โฉม แม่ของลอยจะมารับไปอยู่ด้วย ย่าจึงตัดสินใจเล่าเรื่องของพ่อแม่ให้ลอยฟัง ว่าลอยเป็นลูกนายอำเภอ พ่อเดียวกับถวิล ทำให้ลอยรู้สึกตกใจมาก ด้านชีวิตการเรียน ลอยโชคดีที่มีสารภี พี่สาวของกำไลคอยช่วยติวหนังสือให้ ความสนิทสนมของทั้งคู่กลายเป็นความรักเมื่อทั้งคู่โตเป็นหนุ่มสาว ชีวิตของลอยกำลังดำเนินไปด้วยดี จนวันหนึ่ง ลอยได้รับข่าวร้ายที่สุดในชีวิตว่าย่าจันตาย ลอยจึงต้องใช้ความรู้ในการทำขนมจากย่าจันทำขนมขาย โดยมีสารภีและกำไลเป็นผู้ช่วย ลอยส่งเสียตัวเองจนเรียนจบชั้นมัธยม 6 เขาบอกสารภีว่าจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวายที่กรุงเทพ เพื่อให้มีความรู้สูงๆ จะได้กลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหน้าเป็นตาแก่สารภี ตลอดเวลาที่อยู่กรุงเทพ ลอยและสารภีเขียนจดหมายรักถึงกันเสมอ ณ วันนี้ ลอยบุญลือกลับมาบ้านเกิด ลอยให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอสารภีจากผู้ใหญ่คล้อย พ่อของสารภีและกำไล แม้ผู้ใหญ่คล้อยจะไม่เต็มใจ แต่ก็ไม่ขัดขวางความรักของลูกสาว ก่อนถึงวันแต่งงาน ครูสมพงษ์ผู้ที่แอบรักสารภี ก็ยังไม่เลิกหาทางช่วงชิงสารภีจากลอยทุกวิถีทาง วันหนึ่ง คล้อยมีธุระไม่อยู่บ้าน แต่ด้วยความเป็นห่วงนางผ่องภรรยา แม่ของสารภีกับกำไล เพราะเป็นโรคหัวใจเจ็บออดๆแอดๆอยู่ ในคล้อยจึงย้ำให้สารภีดูแลแม่เพียงคนเดียวเท่านั้น สารภีกีดกันไม่ให้กำไลดูแลแม่ กำไลร้องไห้หนักมากจนเผลอหลับไป กำไลตื่นเพราะเสียงฟ้าร้อง เธอจึงเดินไปห้องสารภี และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในความมืด เมื่อลอยบุญลือเข้าใจผิดคิดว่ากำไลเป็นสารภีจึงกอดจูบ ด้วยความรักที่ฝังลึกในใจ ทำให้กำไลยินยอม มอบความสาวให้แก่ชายที่เธอรัก โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ และจะไม่มีวันที่ใครจะรู้ นอกจากเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่เมื่อรุ่งสาง ทันทีที่สารภีเปิดประตูกลับเข้าห้องนอนตนเอง ภาพที่เห็นคือลอยนอนกอดกำไลอยู่บนเตียงของเธอ เธอถอดแหวนมั่นปาใส่หน้าลอย ประกาศตัดขาดลอย ทำให้นางผ่องโรคหัวใจกำเริบและเสียชีวิต คล้อยและสารภีโกรธกำไลและลอยมาก ถึงกับประกาศไล่กำไลออกจากบ้าน และห้ามมาร่วมงานศพผู้เป็นแม่ กำไลร้องไห้ซบลงกับผืนดิน กราบศพแม่ น้าแม้นมาชวนกำไลให้ไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน ลอยรู้สึกผิด ขอโอกาสชดใช้สิ่งที่เขาทำด้วยการขอกำไลแต่งงาน แต่กำไลไม่ตกลงและหนีไป โดยทิ้งจดหมายบอกว่าเธอไม่มีวันแต่งงานกับลอยเด็ดขาด กำไลไปอยู่บ้านเมียน น้องสาวของแม้นอีกหมู่บ้านหนึ่ง วันหนึ่ง สารภีรู้สึกตัวว่าท้อง จึงต้องยอมแต่งงานกับลอย ทั้งที่ความรักกลายเป็นความเกลียดไปแล้ว เป็นช่วงเดียวกับลอยได้งานที่กรุงเทพ คล้อยจึงขายที่นาตามลอยและสารภีไปอยู่ที่กรุงเทพ ที่กรุงเทพชีวิตคู่ของลอยกับสารพีไม่สู้ดีนัก เพราะความฟุ้งเฟ้อของสารพี เงินเดือนลอยไม่พอให้เธอใช้ สารพีจึงต้องไปทำงานเป็นพนักงานขายของในห้างสรรพสินค้า ทำให้ได้เจอกับถวิลวิทยาพันธ์หุ้นส่วนใหญ่ของห้าง สารพีฟุ้งเฟ้อเผลอใจไปกับถวิล เมื่อสารพีคลอดลูกสาว เธอไม่สนใจลูกเลย ลอยรู้สึกผิดหวังมาก เขาขอให้สารพีเลี้ยงดูลูกบ้าง เพื่อต่อไปลูกจะได้รัก สารพีหัวเราะเยาะ สารพีบอกจะให้เงินซื้อนมแลกกับใบหย่า และบอกว่าลอยเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหาร จะอยู่ได้อีกไม่เกิน2 ปี ลอยโกรธทำร้ายสารภี แต่เมื่อได้ยินเสียงลูกร้อง ลอยจึงได้สติและตัดสินใจหย่าเพื่อลูก สารภีแถมเงินให้ 10,000 บาทสำหรับใบหย่า ขณะที่กำไลอธิษฐานขอพรให้ลอยที่พระประธาน เมื่ออธิษฐานเสร็จ กำไลได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ด้านหลังพระประธาน แล้วลอยบุญลือก็ปรากฏตัว ลอยเล่าเรื่องสารภีให้กำไลฟัง ลอยบอกกำไลว่าเขาเป็นมะเร็งจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน กำไลตกใจแทบสิ้นสติ เธอบอกว่าชีวิตลอยมีค่าสำหรับเธอ เธอขอให้ลอยแต่งงานกับเธอ แม้ลอยจะมีชีวิตอยู่ได้ แม้อีกเพียงวันเดียวก็มีค่ายิ่งนักสำหรับเธอ ลอยกอดกำไลร้องไห้ซาบซึ้งในความดีอันเสมอต้นเสมอปลายของเธอ ลูกของลอย หลวงพ่อที่วัดป่าขอมตั้งชื่อให้ว่าลุริยา ชื่อเล่นว่าไผ่ กำไลเป็นคนทำงานหาเงินเข้าบ้าน วันหนึ่ง ในขณะที่กำไลและลูกหลับ ลอยตัดสินใจออกจากบ้าน เพราะทนให้กำไลต้องหาเลี้ยงตนเองต่อไปไม่ได้ เขาเขียนจดหมายขอให้กำไลเลี้ยงลูกให้ด้วย การจากไปของคนที่เธอรักทำให้กำไลทุกข์อย่างที่สุด ทุกวันกำไลจะเฝ้าอธิษฐานกับพระประธานที่โบสถ์และที่รองรับทุกข์อีกแห่งของกำไลคือผืนแผ่นดิน กำไลได้แต่ซบหน้าร้องไห้กับแผ่นดิน เหมือนซบหน้ากับอกแม่ แต่นี่คืออกแม่ธรณี อกธรณีที่คอยซับน้ำตาให้กำไล กำไลเลี้ยงไผ่ด้วยความหวังว่าสักวันลอยจะกลับมา เมื่อไผ่โตเป็นสาว ไผ่มีความแก่นแก้วห้าวเฮี้ยว มีคู่หูเป็นชายรุ่นโตกว่า ชื่อละออ พลตรีมหาศักดิ์สุนทรและคุณหญิง ต่อว่าวิมาน ลูกชายที่ไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็ก และจบเกษตรกลับมา แต่ยังทำตัวเป็นหนุ่มเจ้าสำราญไม่ยอมทำงาน คุณหญิงต้องการให้วิมานแต่งงานกับโลมตา สาวนักเรียนนอกลูกสาวถวิลวิทยาพันธ์ วิมานไม่เต็มใจและหนีงานแต่งงาน โดยเขียนจดหมายบอกสาเหตุที่หนีพิธีแต่งงานว่า เพราะเขาได้ยินโลมตาพูดกับเพื่อนของเธอว่าแต่งงานกับวิมานเพื่อเงิน เพราะตอนนี้บ้านเธอกำลังล้มละลาย วิมานบอกพ่อว่าเขาขอใช้ชีวิตอย่างคนจน อย่างไม่เป็นลูกพลตรี เพื่อจะพบผู้หญิงที่รักตัวเขาไม่ใช่รักเงิน วิมานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะนายแพทย์สินสิริเพื่อนสนิทเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่นั่น ที่นี่วิมานได้พบกับลุริยาหรือไผ่ เพียงครั้งแรกที่เจอกัน วิมานก็คิดถึงเธออย่างฝังใจ เมื่อกำไลได้เจอกับวิมาน กำไลรู้สึกทันทีว่าผู้ชายคนนี้กำลังคิดอะไรกับลูกสาวของตนแน่ กำไลได้พูดคุยถามประวัติวิมานว่าเป็นใคร พักที่ไหน วิมานตอบข้อซักถามของกำไลว่าเขาชื่อธง มีฐานะยากจนจึงมาขออาศัยอยู่กับพระที่วัดป่าขอม แต่แล้วความจริงของวิมานก็ถูกเปิดเผยขึ้น เมื่อวิมานถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัส ต้องเข้ามารักษาตัวที่กรุงเทพ ไผ่เป็นห่วงวิมานจึงหาทางไปเยี่ยมที่กรุงเทพ ทันทีที่ไปถึงห้องของวิมาน ไผ่ก็พบกับโลมตา โลมตาไม่ยอมให้ไผ่เยี่ยมวิมาน ไผ่จึงบอกว่าเธอเป็นคนรักของเขา โลมตาเหยียดเย้ยไผ่ว่าวิมานไม่มีวันมีคนรักเป็นสาวบ้านนอกเป็นอันขาด ไผ่และกำไลช็อกเมื่อรู้ว่าธงเด็กวัดคนนั้น แท้จริงเป็นหนุ่มนักเรียนนอกลูกมหาเศรษฐี โลมตาบอกว่าวิมานกับเธอกำลังจะแต่งงานกัน ไผ่ร้องไห้ชวนกำไลกลับ โลมตาเล่าเรื่องไผ่ให้ถวิลและสารภีฟัง สารภีคิดว่าสาวบ้านนอกนั้นเป็นลูกสาวของกำไลน้องสาวของเธอ โดยที่เธอไม่ได้คิดว่าแท้จริงแล้วไผ่คือลูกสาวของเธอที่เกิดกับลอย สารภีจึงช่วยโลมตาลูกเลี้ยงอย่างเต็มที่ โดยให้เอียดคนที่ทำร้ายวิมานไปทำร้ายไผ่และกำไลขั้นรุนแรง กำไลได้งานทำที่บ้านฝรั่ง เอียดลอบวางยาไผ่และกำไลจนหมดสติ แล้วราดน้ำมันจุดไฟเผาบ้าน แต่ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ดับไฟก่อนที่จะไหม้สองแม่ลูก ทนายของโฉมแจ้งสารภีว่าโฉมได้ทำพินัยกรรมยกเงินจำนวนมากให้ลอย สารภีดีใจมากบอกว่าลอยตายแล้ว ทนายบอกว่าสารภีไม่มีสิทธิ์รับเพราะแต่งงานใหม่ ผู้ได้รับมรดกคือลูกของลอยเท่านั้น สารภีบอกว่าลอยไม่มีลูก แต่ทนายบอกว่าสืบมาแล้วว่าลอยมีลูกสาวกับสารภีชื่อว่าไผ่ และให้สารภีตามไผ่มายืนยัน สารภีอ้อนวอนขอไผ่คืนจากกำไล แต่กำไลปฏิเสธและด่าอย่างเจ็บแสบ สารภีหว่านล้อมให้เห็นแก่อนาคตของไผ่ กำไลขอสารภีพบพ่อ อยากกราบเท้าพ่อขออภัย แต่สารภีโกหกว่าพ่อไม่เคยอยากพบกำไล พ่อไม่ยกโทษให้กำไล ทั้งๆที่นายคล้อยพูดตลอดเวลาที่มาอยู่กรุงเทพว่าอยากพบกำไลและไม่ถือโทษกำไลแล้ว กำไลตัดสินใจจากไผ่ไป ทิ้งจดหมายเขียนด้วยถ้อยคำที่ไร้เยื่อใย และให้นามบัตรของสารภี สั่งให้ไผ่ไปอยู่กับสารภี กำไลเดินทางโดยเรือ พายุฝนฟ้าคะนองหนักมาก จนเรือที่กำไลโดยสารถูกพายุพัดจมทะเลเป็นข่าวหน้าหนึ่ง ไผ่ร้องไห้ว่าจะขาดใจ สารภีปลอบใจไผ่ ทนายของโฉมบอกไผ่ว่า ไผ่คือลูกของลอยกับสารภี จะเป็นผู้ได้รับเงินมรดก5 ล้านบาท ไผ่ไม่ต้องการเงินทองใดๆมากไปกว่าแม่กำไล จึงไม่ยอมรับสารภีว่าเป็นแม่ ทำให้สารภีไม่ได้มรดก สารภีโกรธมาก จึงใช้งานหนักสารพัดเพื่อให้ไผ่ทนไม่ได้ และยอมรับว่าเธอเป็นแม่ จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก แต่ไผ่ขอก้มหน้าทำงาน โดยไม่ปริปากบ่นเลย เหตุการณ์รุนแรงขึ้น เมื่อโลมตา สารภี และถวิล ไล่ยิงไผ่ สารภีห้าม แต่โลมตาไม่ฟัง สารภีจึงยิงโลมตาโดยไม่ตั้งใจจะฆ่า แต่โลมตาตาย ถวิลจึงยิงสารภี วิมานและถวิลต่อสู้กัน ถวิลสู้วิมานไม่ได้ ทันใดนั้นลอยก็ปรากฏตัวขึ้น สารภีสำนึกผิด ขอให้ลอยบอกว่าไผ่คือลูกของเธอ แต่ลอยบอกว่าไม่ใช่ ไผ่เป็นลูกของกำไล สารภีตายไปทั้งที่ยังพร่ำหาลูก ส่วนถวิลถูกตำรวจจับ ลอยบอกกำไลว่าหลังจากหนีกำไลไป เขาเจอกับพ่อค้าจีน พาไปรักษาตัวที่ไต้หวัน และรับเป็นลูกบุญธรรม เมื่อพ่อค้าจีนตาย ได้ยกมรดกให้ เขาจึงกลับมาหากำไล กำไลแนะนำให้ไผ่รู้จักลอย พ่อลูกโผล่เข้าหากัน ลอยโอบไผ่ไว้ข้างหนึ่ง โอบกำไลอีกข้างหนึ่ง ครอบครัวมีความครบบริบูรณ์